สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้กับอัมพรสว่างแดนดิน อัมพรสว่างแดนดินจะพาท่านผู้ชมชม การก่อสร้างครับสะพานข้ามแยกครับโครงการ อีกโครงการหนึ่งครับ โครงการใหญ่ครับสะพานข้ามแยกบางกะปิ พร้อมกับสกายวอล์ก สะพานก็จะยกขึ้นครับพี่น้องไปครับไปเบิ้ง โดยรวมตั้งแต่พูดนะครับสี่แยกบางกะปิจนฮอด สามแยกบางกะปิครับพี่น้อง ในแนวถนนเสรีไทยพี่น้องลาดพร้าวตัดกับเสรีไทย เป็นไงไปเบิ้งครับไปเรื่องครับกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเบิ้งกันเลยครับ มาเบิ้งกันเลยครับพี่น้อง สะพานข้ามแยกบางกะปิครับการก่อสร้างล่าสุดครับเดือน เมษาครับพี่น้องเริ่มต้นที่เสรีไทยซอยหนึ่งครับพี่น้อง เสรีไทยซอยหนึ่งครับ ด้านหน้าจะมุ่งไปแยกนิดาครับพี่น้อง แยกนิดาว่าเพิ่นยกอันเก่าออกครับแล้วเพิ่นสร้างอันใหม่ สร้างอันใหม่คือหมายความว่า จะเฮ็ดเป็นสกายวอล์คครับเพิ่นก็เลยยกดีดสะพานขึ้นไปอีกครับพี่น้อง ให้สะพานสูงกว่าเก่าว่าเถอะไปเพื่อที่จะเฮ็ดเป็นสกายวอล์กได้ครับ นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นเริ่มเฮ็ดใหม่ คืบหน้าล่าสุดครับ การก่อสร้างตรงนี้จะเป็นส่วนของกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง ส่วนของกรุงเทพมหานคร การจราจรก็ สบายสบายครับพี่น้อง อาจจะช่วงสงกรานต์นี่มั้งครับเพิ่นก็เลย นะครับแบบพื้นแบบเพิ่นก็ สร้างได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ไปอำเภอสิพาเบิง ย่างจากเสรีไทยครับ มุ่งหน้าไปพุ่นนะครับสามแยกบางกะปิ ด้านหน้าจะเป็นสี่แยกบางกะปิพี่น้อง หมอเพิ่นก็ ทั้งเชื่อมทั้งหยังอยู่ครับ ก็เฮ็ดงานอยู่ตลอดครับพี่น้องบ่ได้เศร้า พอดผ้าเปียดครับเมื่อเนี่ย สะพานข้ามแยกกับสกายวอล์กช่วง ตั้งแต่ถนนเสรีไทยครับแถวแถวแยกนิดาครับมุ่งหน้าสู่ บางกะปิครับพี่น้อง สี่แยกบางกะปิ สี่แยกบางกะปิแล้วก็สามแยกบางกะปิ ถ้ายังเบิ่ง บรรยากาศครับ แดดก็ฮ้อนโอ้ ทำไมมันฮ้อนจังซี่อ่ะ ฮ้อนจังเลยอ่ะ โอ้เย่เย่ ฮ้อนจังเลยอ่ะ เย่เย่ เป็นจะเป็นสี่แยกครับ ของสี่แยกนี่เพิ่น ขึ้นแต่ที่แรกแหละครับพี่น้องนี่ สี่แยก พื้นสะพาน อัปเดตกัน ก้ามพ่อนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เบิ่งเปิดสร้างโอ้งามเลยพี่น้องคันแล้วแล้วนี่สิเป็น สะพานข้ามแยกกับสกายวอล์คครับ อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร กันต่อครับ ตอนนี้อยู่สี่แยกบางกะปิพี่น้อง สี่แยกบางกะปิ โครงสร้าง สะพานนี่ใหญ่เลยพี่น้อง คุณนะ เล็กดิเบอร์ ว่ามันนักเป็นตันมาได้เลยพี่น้อง สี่แยกบางกะปิครับพี่น้อง ถนนนวมินทร์ อัปเดตข้ามพรไปครับพี่น้อง เดือนเมษาครับฮ้อนฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนจังเลยอ่ะแย่แย่ ดูนะครับ รูปแบบเพิ่นครับ รอครับ รูปแบบ สะพานข้ามแยกกับสกายวอล์กพี่น้อง ไปครับพี่น้องอัมพรพายางเบิงต่อไป อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องแล่นขามแยกก่อน ไฟแดงผ่านนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ ยืนตากแดดได้แน่เลยโมแมนได้ครับพี่น้องนี่ แย่แย่ โมแมนได้ครับนี่ เสียบางกะปิเพื่อท่านผู้ชมแดดกระย่อมครับ ไฟเขียวเลยพี่น้องไฟเฮ้ามานี่ย่างเบิ่งต่อ สี่แยกบางกะปิ สร้างได้หลายได้พี่น้องนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจกับพ่อสว่างแดนนี่เนี่ย ไปพี่น้องไปเบิ่งกันต่อ ทางกับคุกคาเนี่ย ใครในมีต้นไม้พี่น้อง โอ้เมซิ่ง เห็นบ่ครับคุณนะ ตัว ถนนลาดพร้าว จักหน่อยแล้วๆเนี่ยโอ้ย ทุ่งบางกะปิ จะเปลี่ยนไปพี่น้อง เห็นบ่ครับ คุณนะ เอ้ยย่ำไหนล่ะสีแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วย่ำไหนก็ย่ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไป ตามกันต่อครับ มุ่งหน้าสู่ตลาดบางกะปิ สามแยกบางกะปิพอแล้วพี่น้อง เพื่อท่านผู้ชมอัปเดต เพิ่นยกสะพานกันนะครับเนี่ย เพิ่นยกขึ้นให้มันสูงเพื่อที่จะเป็นสกายวอล์คครับ เชื่อมกันตอนนี้ผมอยู่หน้าสำนักงานเขตบางกะปิพี่น้อง สำนักงานเขตบางกะปิกับการจราจรกัน สบายสบายพี่น้อง ย่างรอตลาดบางกะปิเบื้องการก่อสร้างสะพานพี่น้อง คืบหน้าหลายพี่น้อง โครงการยักษ์ โครงการใหญ่อีกหนึ่งแห่ง ของกรุงเทพมหานครเห็นบ่พี่น้อง ใหญ่นะครับพี่น้องใหญ่ เย่เย่ ร้อนอย่างนี้เย่เย่ มาครับพี่น้อง พวกนี้พูดนะ สร้างแล้วนี่บางกะปินี่ ทุ่งบางกะปิจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไป ไปครับอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ย่างจนฮอด3-4 แยกพุ่นละ3 แยกเนาะครับ ยามมื้อเช้านี่สิแอดเนี่ยได้พี่น้องเนี่ยเพราะมันเป็นตลาดครับ ตอนนี้สายๆแล้วก็ โล่งๆพี่น้อง เพื่อท่านผู้ชมเนี่ย ว่าครับ ทุ่งบางกะปิจะเปลี่ยนไป เบิ่งไปเรื่อยๆครับจนฮอดพุ่นละ3 แยก สามแยกบางกะปิครับพี่น้อง ฝากเบอร์นะครับเด้อ เพื่อนใหม่ก็ฝากกำลังใจไหมครับ ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ่าย ไกลแดดเนี่ยมันจะ ย้อนแสงไปหน่อยพี่น้อง ถือว่า ถือเป็น ทางชั่วคราวครับ คุ้มผ้าใบไว้แล้วโอ้ยมันฮ้อนจังเย่เย่ ฮ้อนจังเลยท่านผู้ชม ด้านหน้าก็จะเป็นสามแยกบางกะปิครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายไปถนนศรีนครินทร์ครับ ตรงไปบนกามุ่งหน้าไป แฮปปี้แลนด์ครับเดอะมอลล์แฮปปี้แลนด์หมดแล้วครับ พี่น้อง คืบหน้าล่าสุดสะพานข้ามแยกบางกะปิ ด้านหน้าโค้งๆจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับลาดพร้าวสำโรงพี่น้อง สวัสดีจ้าลูก จราจรกัน ลื่นไหลอยู่ครับพี่น้องพอมันสายๆแล้วมันบ่ายแล้วครับ คืบหน้าล่าสุด ท้ายคลิปนี้อัมพรก็ขอบคุณครับทุกการกดไลค์การกดแชร์การติดตาม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผมพบกันคลิปหน้าครับอัมพรสว่างแดนดินสวัสดีครับ